จอยไปมอสกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะในมอสคนนี้ก็โด่งดังในเรื่องที่ไม่ดีนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้รับบทนักแสดงท่านหนึ่งนะเป็นคนเล่นละครคุณธรรมก็พอจะมีแฟนคลับมีคนรู้จักอยู่บ้างนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดไปก่อเรื่องก่อราวขึ้นนะคะเพราะว่ามีผู้หญิงมาแจ้งความบอกว่ามอสนี่แหละมาหลอกมีความสัมพันธ์ด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้แบล็คเมลพวกเธอนะคะมีความสัมพันธ์ไม่พอยืมเงินผู้หญิงอีกด้วยนะถ้าไม่ให้เนี่ยเอาคลิปมาขู่เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปปล่อยเลยนะคะแล้วไม่ได้ทำแบบนี้แค่ครั้งเดียวเขาใช้คำว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ
อืม ค่ะ อืม
one night stand ก็คือเจอกันมีอะไรกันแยกย้ายกันนะคุณผู้ชมแบบนี้คือไม่มีความผูกพันอะไรกันไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงลึกก็คือนอนกันแล้วก็แยกอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่จบเพราะมอสเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะแต่ว่ามอสจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
อืม
ใครมั่งอ่ะเนี่ยเต็มเลย
อันนี้มีแค่อยู่สองสามคน สองคนมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็แค่คนที่เรา one night แค่นั้น แค่รู้สึกว่า แล้วก็ครั้งหนึ่งเราก็เคยมีน้องคนนี้ก็แค่ถ่ายเก็บไปดูแค่นั้นนะแต่ว่าจะลบได้ผมไม่ได้ติดอะไร
ทำแบบนี้มากี่คน
แบบนี้
ตอบให้ตรงคำถาม
แบบนี้หมายถึงว่าเป็นการขู่หรือว่าเป็นการ
ที่เราถ่าย
ก็เยอะครับก็ถ่ายปกติ
กี่คนเอาทั้งหมด
โอ้โหพี่เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสน
ทั้ง เฮ้ยเอาตรงๆกี่คนถ่ายเป็นพันคน
จริงๆมันไม่อาจจะเป็นหลักอาจจะหลักร้อย
เป็นแสนเลยเหรอคะ
เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสน
เฮ้ย
มอสเรียนโรงเรียนไหนเนี่ยมอสทำไมเรียงแบบนี้มันต้องแบบว่า
อืม
พัน
หมื่นแสน
ใช่ไหมเป็นร้อยร้อยพันหมื่นแสนเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนแอบจะภูมิใจหรือเปล่ามอสทำตัวแบบนี้นะคะตำรวจบอกเฮ้ยเอาจริงดิเป็นแสนเลยเหรอ
เออ เออ ค่ะ อืม
ตอนแรกๆมันก็เริ่มจากร้อยก่อนพี่แล้วมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนี่ค่ะจักรพันธ์คำทัศน์นะคะหรือว่าในมอสค่ะอายุ
อืม
26 ปีนะคะเขาเป็นนักแสดงอิสระเล่นโด่งดังที่คนรู้จักก็คือมีผลงานละครคุณธรรมที่เขาฮิตๆส่งต่อกันนะ
อา
ละครคุณธรรมแบบนั้น
ละครสั้นๆ
ละครสั้นๆ acting เวอร์ๆหน่อยแต่ว่าคนมันดูแล้วมันติดอ่ะมันแบบมีหลักธรรมสอนใจดูไปตลกไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
คือเรื่องที่เขาทำเนี่ยมันไม่ตลกเลยคุณผู้ชมมันตลกร้ายจริงๆเพราะเขาเนี่ยนะคะไปถ่ายคลิปผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์แบบ
อืม
one night stand เอาไว้ตอนแรกอ้างว่าถ่ายไว้เป็นที่ระลึกค่ะบอกว่าจะเอาไว้ดูเองมีเป็นร้อยๆคนอยู่ในโทรศัพท์เลยนะคะ
ค่ะ
การจับกุมครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากมีผู้หญิงเขาเอาหลักฐานมาแจ้งกับตำรวจค่ะคุณผู้ชมบอกว่ามอสเนี่ยเข้ามาตีสนิทเหมือนกึ่งๆว่าเข้ามาจีบนะคะแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์เท่านั้นไม่พอยืมสตังค์ด้วยนะยืมเงินผู้หญิงด้วยตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนค่ะแล้วก็ล่อลวงให้มีความสัมพันธ์กันแอบถ่ายคลิปเอาไว้เป็นแบล็กเมลค่ะเพื่อแบล็กเมลนะคะเมื่อไม่ให้ยืมเงินก็จะส่งคลิปนั้นมาเลยบอกว่านี่ผมมีคลิปนี้จะให้หรือไม่ให้ถ้าไม่ให้เดี๋ยวเปิดเผยแน่นอนนะคะก็นี่แหละทำให้หวาดกลัวจนใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้เลยค่ะจนมีการจับกุมตามหมายจับวันที่
อืม อืม
30 มกราคมปี 67 นะหมายออกระหว่างจับกุมตัวในมอสเนี่ยอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าววังหินแล้วแหม เดชะบุญค่ะกำลังหลอกเหยื่อคนใหม่อยู่เลยกำลังคุยกำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยตำรวจไปรวบได้ซะก่อนค่ะ
เกือบแล้วนะ เออ ค่ะ
ทำความผิดฐาน
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะลุกมาลุกมาลุกมาเลยโดนจับแล้วพนมนะก็
ค่ะ
ขืนใจ
พากันออกมาเพราะคุยในร้านไม่รู้เรื่องแน่ๆนะคะเสียงดังเสียงเพลงดังกำลังตี้กันอยู่เลยืละค่ะ
ดนตรีดัง อ ม
ขืนใจ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาบอกว่ามีการพยายามรีดเอาทรัพย์ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้เขากลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อร่างกายชีวิตและเสรีภาพชื่อเสียงทรัพย์สินของผู้ถูกขืนใจหรือของผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายตลอดจนผู้ถูกขืนใจนะคะต้องทำการนั้นๆถ้าไม่กระทำก็จะโดนทำร้ายนี่แหละค่ะนี่คือข้อหาที่นายมอสโดนแจ้งไปนะคะ
เราเนี่ยนายจักรพันธ์
ครับ
นี้ใช่ไหม
ครับ
นี่นามสกุลเรานะ
ครับ
ทำความผิดฐาน พยายามรีดเอาทรัพย์ และข่มขืนใจให้ผู้อื่นเดี๋ยวฟังก่อนฟัง
ไม่แต่ว่าอันนี้เคลียร์แล้ว
ฟังก่อน
หมายก่อน พยายามรีดเอาทรัพย์และข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการใดไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัวว่าจะได้รับอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียง
แต่ว่ามันไม่ได้เขาเรียกมันไม่ได้ทั้งหมด
ตอบไม่ตอบให้มันเคลียร์ดิเรื่องอะไร
เรื่องเขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องข่มขู่ตอนที่เคยคุยกัน
ข่มขู่อะไรล่ะ
เขาเรียกว่าเคยแค่จะประจานแต่ยังไม่ได้ทำครับ
แบล็กเมย์
ประมาณ
จะ
แค่จะ ผมยังไม่ได้ทำแต่แค่จะแต่ผู้หญิงอ่ะเขาหอบหลักฐานมาแจ้งความจนมีการออกหมายจับกันขนาดนี้แล้วทางด้านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีท่านบอกว่าขยายผลกันแล้วเจอว่ามีเหยื่อถูกอัดคลิปไว้เพียบเลยนะคะ
อืม อืม
ซึ่งก็จะมีการขยายผลไปต่อค่ะเอาไปให้ถึงที่สุดก็เลยขอเตือนไปยังหญิงสาวทั้งหลายว่าถ้าคนที่เรารู้หน้าแต่อาจจะไม่รู้ใจใช่ไหมต้องระมัดระวังตัวเองเอาไว้คือเรื่องของความสัมพันธ์น่ะเขาไม่ยุ่งหรอกแต่ว่าในทุกความสัมพันธ์น่ะตำรวจอยากจะเตือนว่าอยากจะให้ใช้ความระมัดระวังจะคบหาจะดูใจอะไรกับใครต้องใช้เวลาก็ต้องระวังเรื่องผลกระทบที่อาจตามมาภายหลังอย่างผู้ต้องหารายนี้เนี่ยใช้การแบล็กเมลเป็นช่องทางในการข่มขู่หวังผลประโยชน์จากท่านหรือหากประชาชนท่านใดสมมุติไม่สมมุติแหละถ้าหากว่าท่านเคยตกเป็นเหยื่อในลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะกับผู้ต้องหาแบบนี้แจ้งข้อมูลแจ้งเบาะแสมาได้เลยนะคะที่เพจ Facebook ของสืบนครบาล IDMB แจ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะเพราะว่าอย่างที่เขาบอกอ่ะเขาถ่ายคลิปไว้ตั้งหลายคนเป็นร้อยพันแสนอย่างเงี้ย
อืม
ตำรวจก็เลยพยายามจะบอกค่ะว่าใคร เคยตกเป็นเหยื่อหนุ่มรายนี้มาบอกตำรวจเลย
1 ในร้อยพันแสนนะคุณผู้ชมต้องมาแจ้งนะไม่งั้นคือแจ้งในทางลับก็ได้ถ้าเกิดว่ากลัวจะเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าอับอายนะคะเพราะว่าเราเข้าใจว่าเรื่องแบบนี้ผู้หญิงก็ไม่อยากจะออกมาพูดนะคะบางคนก็เลยทำให้ไอ้พวกคนร้ายเนี่ยมันย่ามใจไงว่าทำไปเหยื่อไม่กล้าเปิดตัวหรอกนะคะแต่ไปแจ้งตำรวจเลยค่ะจะได้เอาผิดนายมอสเยอะขึ้นนะคะล่าสุดต้นสังกัดของนายมอสค่ะออกแถลงการยกเลิกการจ้างแล้วนะคะมอสตกงานแล้วคุณผู้ชมค่ะบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อสังคมล่าสุดมีการประกาศรับบทนักแสดงชายคนใหม่ด้วยนะคะกับบทตัวร้ายเนื่องจากคนเก่าไม่อยู่แล้วก็เลยมีคนเนี่ยรีบมาแชร์แห่มาสมัครกันเพียบเลยละค่ะคือบทของเขาเนี่ยนะโอ้โห
ใช่ค่ะ เนี่ย ค่ะ อ้าวไหนบอกตอนเป็นพระเอกไม่ใช่เหรอคะเป็นตัวร้ายเหรออ๋อ
เป็นตัวร้ายเขาบอกเป็นตัวร้ายแล้วแบบประเด็นคือบทที่ส่วนใหญ่ได้รับอ่ะเป็นตัวร้ายที่ชอบไปหลอกผู้หญิงตามผับ
อ่า
เป็นตัวร้ายที่ชอบไปหลอกตีสนิทผู้หญิงเป็นตัวร้ายที่ชอบแอบผสมยานอนหลับในเครื่องดื่มหลอกผู้หญิงหน้าตาดีแต่งงานฐานะดีแต่งงานคือบทแต่ละบทเนี่ยเหมือนเขาไม่รู้ว่าเขาเอาชีวิตจริงไปเล่นหรือเขาจำมาจากในบทแล้วเอามาเล่นในชีวิตจริงเลยอ่ะ
อ๋อ จำได้ละ จำได้ละวลีเด็ดของผู้ชายคนนี้คือผักเดียวที่ผมชอบคือผักคุณลงเตียงใช่ไหม
ใช่แล้
ของเขา
วล่าสุดทางตำรวจอะตำรวจสืบสวนกลางอะค่ะบอกว่าผักเดียวที่ตำรวจชอบก็คือผลักคนเลวเข้าคุกเอามาล้อเลียนต่อด้วยนะคะสรุปตอนนี้เข้าคุกนะคะในมอสค่ะ
โอ้โหคุณตำรวจ